พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานได้แล้ว นี่จ้ะ นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเบิ่งตรงนี้เด้อพี่น้อง นี่ นี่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  ตรงนี้จ้ะ ดินนูนๆนี่จ้ะ นี่ตรงดินนูนๆนี่พี่น้อง ดินแตกเห็นบ่นี่ ตรงนี้จ้ะ ดินแตก นี่ ป๊าด บักใหญ่เลย โอ้ สองดอกเลย ป๊าด สะออนดอกใหญ่เลยจ้ะ อือ นี่จ้ะ นี่ดอกบักใหญ่เลย โอ้โห ป๊าด สองดอก เต็ม สองดอกเต็มกำมือ จ้ะ สองดอกเต็มกำมือ อุ๊ย มีอีก สาม นี่ ปุ๊บ อู้ เพาะแบบเต็มที่เลย เพาะแบบขึ้นมาเบิด เบิดซุเม็ด <laughs> นี่ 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 ดินแตก ดินแตก นี่ไง ตรงดินแตกก็ตรงนี้ นี่จ้ะ ดอกบักใหญ่เลย ปาด ปาด สะออน นี่จ้ะพี่น้อง นี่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  โอ้ อืม ยังไป ยังมา นี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องเห็นดินแตกบ่ ดินแตกเคิบ นี่แหละอยู่จังซี่ล่ะค่ะนี่ ดินแตกตรงนี้ เบิ่งเด้อสาวบ้านโนนสิได้จักหน่วย นี่ไง โอ้โห ระดับบิ๊กไบค์เลย ใส่บิ๊กบิ๊ก ปาด อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ ปาด หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะ หน่วยบักใหญ่เลย นี่พี่น้อง นี่จ้ะ ตะมุตะมิ นี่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 พี่น้อง นี่ ฮอยฮอยฮอยแหง แตกละแหง สิอยู่ ได้มาดิ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ